สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพุธที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 3 สิงหาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพฤษภอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม 2568 ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ในเรือนสหัชชะจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ตลอดระยะเวลากว่า 20 วันชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณ ในเรื่องการเงินและก็ในเรื่องปุตตะ มาย้ายเข้าสู่ในเรือนสหัชชะการเงินไปตกในเรือนสหัชชะแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือมีเกณฑ์ที่จะต้อง ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้กว่า 20 วันที่คุณจะต้องเจอสตอรี่แบบนี้แต่หากไม่ใช่เรื่องของตรงการเดินทางก็เป็นเรื่องของบุตรเรื่องของลูกน้องบุตรลูกคุณอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไกลก็อาจจะต้องคอยช่วยเหลือ support ในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางไกลนั่นเองแต่หากไม่ใช่บุตรก็เป็นเรื่องของลูกน้องบริวารที่อาจจะมีเรื่องการเงินที่จะมีเกณฑ์ที่จะต้องกลับบ้านนะครับมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเงินคุณอาจจะต้อง support ช่วยเหลือให้กับบริวารหรือลูกน้องในช่วงระยะเวลากว่า 20 วันนี้อย่างแน่นอนฉะนั้นถ้าท่านเกิดลัคนาราศีพฤษภก็ลองคอมเมนต์มาแล้วสิ่งที่ผมพูดจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาและอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลาย ๆ ท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ